นี้ใจะดีมาทำอะไรคะ
เจดีมาสอยดาวครับ เจดีจะเอารางวัลใหญ่นะคะ
ไหนไปดูเลย
โอ้ไหนเจดีเอาไปไหนลูก
อืม
สามใบไหนล่ะใส่ตรงไหนเอ
เดิน่มาเดินมาฝั่งไม่มีคนนี่อ๋อนี่ไงจับฉลากก่อนเหรอโอเค
ย
หยิบหยิบเอาฉลากก่อน
หยิบเอาฉลากเลยรางวัลใหญ่อย่างน้อยครับนี่รางวัลใหญ่อะไรเอ่ย
หยิบเลยลูก หยิบเลยลูก
หยิบแล้วก็เอาบัตรไปด้วย
อ้าวเจดีหยิบรู้นี่เร็วเร็วเร็ว
หยิบ หยิบเลยค่ะ
เร็วเร็วเร็วเลยหยิบเลยเร็ว
พี่ว่าอย่าบังสิ
หยิบเลยเฮ้ยให้พี่ให้พี่จับก่อนให้พี่เขาจับก่อนก็ได้
อ่ะหยิบเร็วๆให้พี่จับก่อน
อ่ะให้จับเลยค่ะ
ทำไมใจะดีไม่จับอ่ะลูก
เดี๋ยวต้องมันต้องแม็กก่อน
นี่
อ่ะจับเร็วๆ
คนสวยอะไรคะ
สวัสดีค่ะเฮ้ย
ใจดีไม่กล้าจับ
จับจับฉลาก
เฮ้ย
ค่ะอ่ะจับก่อนเร็ว
เร็ว หนูหนูหนูให้น้องจับก่อนนี่น้องจับนี่นี่จับฉลากเร็วเร็วเร็ว
เอาถืออะไรลูก
เอาสีอะไรจับเลยค่ะ
อย่าเพิ่งบังคับนะ
กำเลยค่ะกำมาเลย
นี่
เอ
อ่าหนึ่งชิ้นเอาอีกเอาอีกสามอันเอาอีก ให้ลูกจับเลย
อ่ะเอาอีกแล้วนี่เอาเลยกำเลยเย้อ้าวครบแล้วสามอัน้โอ้
โอ ได้ครบแล้วเหรอคะ
โหลุกลุกลุก
เดียวอะไรรางวัลยาพัดลมเหรอลูก
ดูสิ ดูสิไหนรางวัลใหญ่คืออะไรบ้าง
เดินด้านนี้เลยครับ
นี่ของรางวัลเยอะมากเลยค่ะ
รางวัลใหญ่อหย่างรางวัลใหญ่อหย่าง
รางวัลใหญ่กะท้อค่ะ
พัดลม
โอ้โห
ใหญ่วะ
รางวัลใหญ่กะจะมีพัดลมนี่แหละ
โถข้าว
โถข้าว
โถข้าวเย้โถข้าว
อะไรอีก
รองเท้า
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 อันสุดท้าย
มีอะไรเอ่ยสีทองอันแรกเลยเนี่ยรางวัลใหญ่รางวัลใหญ่แน่นอนเลย
ผ้าสโลง
ผ้าสโลง
ห้าสลง
เออ
โอ้เราไปรับ
ครับ
ไปรับรางวัลเลยค่ะ
โอ้ยใจะดีจับผ้าสโลงอันแรกกันลูก
หนูได้อะไรคะ
ผ้าสโลงอะไรเนี่ยดูอะไร
เออได้รองเท้าผ้าสโลงโถ
โถข้าว
เดินมาสิ เดินมา
เนี่ย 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 เนี่ยเนี่ยแล้วลองมาลูกนี่
โอ้
เอาไหมเนี่ย แบบนี้
เอารองเท้าแตะดีกว่ามั้ง
เอารองเท้าแตะดีกว่าค่ะ
เออ
อ่า
เลือกเอา
เอาคีบแบบแบบสีน้ำเงินได้ไหม
เอาดาวเทียมเหรอคะ
เอาเอาเราสีน้ำเงิน
ตั้งดาวบอก
แมนครับเออ
เหรอคะ
มันสิใช่ได้บ่
ได้ครับได้ได้ได้นี่แหละโอเค ครับผม
นี่กับผ้าสโล
โอ้ แล้วก็โถ
แล้วก็ถั่ว
เอาเดี๋ยวเอา
ข้าว
ข้าว
โถข้าวก่อน
โอ้โอ้ยได้ถั่วข้าวด้วยลูก
ข้าวค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้ นี่ของหนูลูก หนูหนูหยิบได้สิ
เนี่ยยิ้ม ยิ้ม
เอ๊ะ
ไปบ้านตาถึงหรือยัง
ไปบรรตึงต่อครับนี่
ยังค่ะหนูจะออกไป
ไปบ้านตาถึงมันนี่เพิ่นแห่บ่
นี่ค่ะ
เนี่ยครับรถแห่นี่รถแห่เข้า
อ๋อเพิ่นมีรถแห่
ดูของรางวัลก่อนอ่า
โอ้ยเยอะเลย
ไปไหนโชว์ของรางวัลสิคะ
นี่
ว้าวโอเคแล้วกลับกันดีกว่า จะดีได้ของรางวัลแล้ว
บาย
บ๊ายบาย
บายบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อนเลยเอาบ๊ายบายก่อนพี่ขายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย